สวัสดีค่ะ อัดเป็นวิดีโอนะคะอันนี้น้องต้าค่ะ วันนี้น้อง <laughs> ต้าค่อนข้างที่จะอายกล้องค่ะต้าไม่ค่อยออกสื่อนะคะ คือแพ้แสงค่ะ ต้าแพ้แสงนะคะ
แพ้แสงค่ะโดนแสงไม่ได้เดี๋ยวเป็นสิว
แพ้แสงนะโดนแสงไม่ได้ เดี๋ยวสิวขึ้นค่ะ วันนี้เรามาเล่นห้องน้องต้านะคะคันจมูกมากเลยสงสัยจะเป็นไข้นะ แท้แดไม่ต้องสงสัยว่าทำไมไฟเป็นสีส้ม เพราะว่า <laughs> เราหลอกลวงประชาชนในการเปิดไฟสีส้มนะคะ ให้เราดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นค่ะ อาจจะสงสัยว่าทำไมเอ๊ะวันนี้บิ๊กซิกทำไมแต่งชุดธรรมดาต้าใส่ชุดนักศึกษา คือซิกสะอาดไงคะกลับจากมอก็อาบน้ำแต่แบบ
จริงเหรอคะ
ชีนี่ชีไม่อาบค่ะ ชีไม่อาบ ชีลากชีกดดันเรามาก เยซิกแกจะมาไหมเยซิกทำอะไรอยู่ คือกดดันมากค่ะ <laughs> มาถึงปุ๊บพาเรามาดูหนังเรื่องอะไรนะ อยากเกิดเป็นหงส์แต่ซิกได้ยินเป็น
เกิดเป็นถุง
อยากเกิดเป็นถุง อยากเกิดเป็นถุง เอารีโมทมานี่ซิกได้ยินว่ามีหมด เพื่อนพูดรีโมทซิกได้ยินมีหมด อยากเกิดเป็นถุง แต่เพื่อนพูดอยากเกิดเป็นหงส์ไปแล้วค่ะ1 นาทีครึ่งแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้อง บ๊ายบายกล้อง บ๊ายบาย บ๊ายบาย